จากปัญหาโลกร้อนกับการปลูกป่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวใช่ไหมล่ะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับเพราะว่าวันนี้เพียวพาคุณผู้ชมทุกคนมาดูให้เห็นกับตาครับว่าพลังเล็กๆที่ลงมือทำร่วมกันนั้นมันจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่และจับต้องได้จริงแค่ไหนเดี๋ยววันนี้เพียวสรุปให้ฟังครับ เบื้องหลังพลังงานที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจคือพลังคนที่ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัดบริษัทสตาร์ปิโตรเลียมรีไฟนิ่งจำกัดมหาชนหรือ SPRC และบริษัทเชฟรอนไทยจำกัดพร้อมด้วยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ไม่ได้เพียงแค่มุ่งมั่นส่งมอบพลังงานนะครับแต่ยังเชื่อมั่นในพลังคนอย่างแท้จริงที่จะฟื้นคืนชีวิตให้กับระบบนิเวศและสร้างอนาคตที่ยั่งยืนให้กับสังคมไทยเพราะว่าพวกเราทุกคนเชื่อเหลือเกินนะครับว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนเริ่มต้นที่คนอย่างพวกเราเนี่ยแหละครับ โดยคุณพงกรช่อชูวงศ์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ด้านปฏิบัติการเพื่อความเป็นเลิศบริษัทสตาร์ปิโตรเลียมรีไฟนิ่งจำกัดมหาชนได้กล่าวว่าตลอด 30 ปีที่ SPRC ดำเนินธุรกิจในระยองเราให้ความสำคัญกับการอยู่ร่วมกับชุมชนโดยมีเป้าหมายสร้างป่าในเมืองเพื่อดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมและส่งเสริมอาชีพให้ชุมชนอย่างยั่งยืนและเชื่อว่าการพัฒนาพื้นที่ร่วมกันจะสร้างประโยชน์สูงสุดทั้งต่อธรรมชาติและคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่อย่างแท้จริงณพื้นที่ 100 ไร่ของป่าชายเลนบริเวณพระเจดีย์กลางน้ำจังหวัดระยองนะครับพื้นที่แห่งนี้กำลังจะถูกปลูกชีวิตขึ้นมาใหม่ด้วยการผสานพลังทั้งองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์และภูมิปัญญาท้องถิ่นเป้าหมายชัดเจนคือเพิ่มพื้นที่สีเขียวในการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกในบรรยากาศและฟื้นคืนความสมบูรณ์สู่ระบบนิเวศป่าชายเลนที่ยั่งยืน
ในปัจจุบันเนี่ยนะครับเรามีโครงการ CSR แบบนี้นะครับมากกว่า 50 โครงการต่อปี ในกิจกรรมทุกๆ ครั้งนะครับที่เรามาทำประโยชน์ให้กับสังคมเนี่ยเราก็จะให้โอกาสพนักงานของเรา บริษัทเชฟรอนเราถือว่าพลังคนก็คือเป็น asset ที่สำคัญที่สุดนะครับของบริษัทนะครับที่จะทำให้เกิดสิ่งต่างๆเนี่ยมันสำเร็จลุล่วงไปได้ เราก็จะเน้นในเรื่องของการทำงานแบบ one team นะครับซึ่งผมเชื่อว่ากิจกรรมในวันนี้ก็เป็นส่วนเล็กๆ ที่เราทำนะครับแล้วก็อยากจะใช้โครงการนี้ทำประโยชน์ให้กับชุมชนมากยิ่งขึ้นต่อไปครับ
หัวใจสำคัญในการฟื้นฟูตรงนี้ก็คือเราจะต้องดูสภาพดินแล้วก็ดูสภาพต้นไม้ที่ขึ้นอยู่เดิม ตรงนี้จะมีความหลากหลายของระบบนิเวศ ซึ่งจะไม่เหมือนป่าชายเลนในที่อื่น ถ้าเราเอาต้นไม้มาปลูกโดยที่เราไม่ใช้องค์ความรู้เข้ามาร่วมเนี่ยต้นไม้ที่เราปลูกสุดท้ายจะตายหมดเลย เพราะว่ามันไม่สมดุลกับพื้นดิน หรือว่าความชุ่มชื้นในบริเวณพื้นที่ ปกติชาวบ้านก็จะใช้ป่าผืนนี้เป็นแหล่งทำอยู่ทำกิน อย่างเช่นการจับปูดำตามบริเวณริมฝั่งที่เป็น Riverine Forest นะคะ บริเวณนี้ก็จะมีพวกสัตว์ป่าจำพวกนกเหล่านี้ ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดการหมุนเวียนของสารอาหารในระบบนิเวศ
การนำความรู้ทางวิชาการผสมผสานกับภูมิปัญญาของชุมชนนะครับจะเป็นพลังสำคัญในการรักษาผืนป่านี้ให้ยั่งยืนครับและนี่ก็คือโรงเรือนอนุบาลต้นกล้าป่าชายเลนครับ
วิชาการบวกกับภูมิปัญญาของเราเนี่ยมันทำให้ เดินไปได้ด้วยความยั่งยืนนะเพราะว่าถ้าเราไม่มีนักวิชาการมาบอกเราก็ทำตามใจเราเขาเรียกอบรมให้พวกเราได้รู้มีความรู้เพิ่มขึ้นมันก็ดีเราอยากเห็นผืนป่าผืนนี้จริงๆเราจะดูแลจนป่าเขาจะโตเราไม่รู้ว่ารุ่นเราอ่ะมันอาจจะตรงนี้แต่ละคนรุ่นหลังจะเห็นพลังที่เราร่วมกันปลูกนะคือปลูกเอาไว้เพื่ออนาคตข้างหน้าอาจจะไม่ใช่รุ่นเราอาจจะเป็นรุ่นเธอก็ได้อย่างเงี้ย
นี่คือภาพสะท้อนของการรวมพลังจากทุกภาคส่วนอย่างแท้จริงทุกคนทุกภาคส่วนร่วมแรงร่วมใจเพื่อให้ผืนป่าแห่งนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้งวันนี้เราได้เห็นแล้วนะครับว่าพลังของคนธรรมดาที่มารวมตัวกันเพื่อปลูกความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญลงบนพื้นแผ่นดินนี้ได้อย่างแท้จริงครับ Foster Future Forest ไม่ใช่แค่ชื่อโครงการแต่คือบทพิสูจน์ที่บอกเราว่าเมื่อพลังคนรวมกันแม้เพียงผืนป่าเดียวก็สร้างความเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่สู่โลกใบนี้ได้เพราะการดูแลสิ่งแวดล้อมไม่ได้เป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งแต่คือเรื่องของเราทุกคน